เกี่ยวกับการปลูกพริกเดือยไก่ โดยใช้พื้นที่ในยางล้อรถยนต์ กระถางและภาชนะเหลือใช้ ปลูกพริกเดือยไก่ ซึ่งเป็นที่นิยมในภาคใต้ หลังให้ลูกดก รสชาติเผ็ดร้อน หอม ราคาไม่ต่ำกว่ากิโลกรัมละ 100-300 บาท แค่ 70 วันนะคะ ก็สามารถเก็บกินเก็บขายได้กำไรงาม ที่ศูนย์ขยายพันธุ์พืชที่ 2 จังหวัดตรังนะคะ นางวรรณา พรหมบุญทอง ผู้อำนวยการศูนย์ขยายพันธุ์พืชที่ 2 จังหวัดตรัง พร้อมด้วยนักวิชาการเกษตรและเจ้าหน้าที่นะคะ เร่งเก็บพริกเดือยไก่ ซึ่งเป็นพริกที่นิยมปลูกกันในพื้นที่ 14 จังหวัดภาคใต้นะคะ
บางสูตรเขาก็จะไว้กิ่งไม่เยอะ
โดยพริกเดือยไก่นี้นะคะ จะใช้เวลาปลูกประมาณ 70-80 วันนะคะ ก็สามารถเก็บกินเก็บขายได้ในราคากิโลกรัมละ 100-200 บาท หากเป็นช่วงหน้าแล้งนะคะ จะขายได้กิโลกรัมละ 300 บาทเลยทีเดียว ซึ่งพริกเดือยไก่นะคะ มีทรงพุ่มใหญ่ ผลดกตลอดทั้งปี ลักษณะคล้ายเดือยไก่ จึงเรียกพริกเดือยไก่นะคะ อายุยืน 1-2 ปี และให้ผลผลิตต่อต้นต่อปีนะคะ ตั้งแต่ 2-3 กิโลกรัม สำหรับเกษตรกรที่มีพื้นที่น้อยนะคะ สามารถปลูกได้ในกระถาง ยางล้อรถยนต์ ลังโฟม กะละมัง และภาชนะที่เหลือใช้อื่นๆด้วยนะคะ โดยไม่เปลืองเนื้อที่ แต่ให้ผลผลิตไม่ต่างกันเลยนะคะ โดยที่ศูนย์ขยายพันธุ์พืชที่ 2 จังหวัดตรังนะคะ ก็ปลูกใส่กระถาง เพื่อให้เกษตรกรดูเป็นตัวอย่าง ทั้งยังสามารถโยกย้ายได้ ยกขายได้สะดวกด้วยนะคะ หรือจะนำไปประดับตกแต่งสถานที่ต่างๆนะคะ ให้ดูสวยงาม และเก็บกินได้ ส่วนลูกสุกนะคะ สีส้มอมแดง นำมาตกแต่งจานอาหาร จานผักผลไม้ ให้มีสีสันสวยงามมากขึ้นด้วย โดยพริกเดือยไก่นี้นะคะ ให้รสชาติที่เผ็ดจัดร้อนแรง แต่มีกลิ่นหอมและเหมาะสำหรับร้านอาหาร กลุ่มทำเครื่องแกงและใช้ในครัวเรือน ซึ่งตลาดมีความต้องการสูงนะคะ ซึ่งมีเกษตรกรหลายรายปลูกใส่กระถางนะคะ และเมื่อพริกออกลูกดกเต็มต้นนะคะ ก็จะยกขายนะคะ ขายกระถางละ 200-250 บาท สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำเลยนะคะ แต่ที่ศูนย์ขยายพันธุ์พืชที่ 2 นะคะ ผลิตเพื่อจำหน่ายให้กับเกษตรกรตามระเบียบเงินรายได้ของกรมส่งเสริมการเกษตร ในราคาต้นละ 3 บาท และส่วนหนึ่งนะคะ จ่ายแจกให้กับเกษตรกรที่ประสบภัยพิบัติทางธรรมชาติ ใช้ในการสนับสนุนเกษตรกรในโครงการพระราชดำริ หรือสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารนะคะ ซึ่งในแต่ละปีนะคะจะผลิตต้นพริกได้ 200,000 ถึง 300,000 ต้น แต่ก็ยังไม่เพียงพอต่อความต้องการนะคะ เพราะส่วนหนึ่งของเกษตรกรนะคะ จะซื้อไปขายต่อเพื่อสร้างรายได้เสริมในครัวเรือน นอกจากนี้นะคะ ทางศูนย์ยังมีการปลูกพริกมันช้างในกระถางด้วยนะคะ ซึ่งเป็นพริกเม็ดใหญ่คล้ายพริกหยวก เผ็ดน้อย กินคู่กับพริกชี้ฟ้าและพริกอื่นๆ ที่ปลูกในกระถางได้ทุกชนิดเลยนะคะ ซึ่งหากใครหรือท่านใดสนใจนะคะ สามารถเดินทางไปศึกษาดูงานได้ทุกวันในวันและเวลาราชการนะคะ ทางด้านนางวรรณา พรหมบุญทองนะคะ ผู้อำนวยการศูนย์ขยายพันธุ์พืชที่ 2 จังหวัดตรังบอกว่าพริกเดือยไก่นะคะ เป็นพริกที่ให้ผลผลิตสูง ดอกดกราคาสูง มีรสเผ็ดจัด หอม เป็นพริกที่นิยมของตลาดในพื้นที่ภาคใต้เลยนะคะ และเป็นพริกที่มีราคาสูงมากในบางช่วง ขั้นต่ำนะคะ กิโลกรัมละ100 แต่ถ้าไม่มีพริกราคาจะสูง 200-300 บาท
เนื่องจากว่าพริกเดือยไก่นี่เป็นพริกที่ให้ผลผลิตสูงนะคะ ดอกดก แล้วก็ราคาสูง มีรสเผ็ดจัด แล้วก็หอม ซึ่งเป็นที่นิยมของตลาดในพื้นที่ภาคใต้นะคะ ราคาสูงมากในบางช่วง ซึ่งขั้นต่ำก็ประมาณกิโลละ100หรือถ้าช่วงที่ฤดูที่ไม่มีพริกหรือพริกน้อยก็จะเป็น 200 ถึง 300 นะคะ ต่อกิโล ซึ่ง เป็นที่นิยมนะคะนิยมทั้งนิยมปลูกและนิยมบริโภคในพื้นที่ภาคใต้ค่ะ ซึ่งศูนย์เองก็ผลิต ต้นพันธุ์ด้วยนะคะ ต้นพันธุ์พริกที่ผลิตก็จะเราจะเป็น ผู้เก็บเมล็ดไปเอง คัดเลือกเมล็ดพันธุ์เอง แล้วก็มาผลิตเป็นต้นพันธุ์ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็ผลิตเมล็ดพันธุ์แจกจ่ายเกษตรกรด้วยค่ะ แล้วก็เมล็ดพันธุ์ที่เราผลิตแต่ละปีก็ค่อนข้างเยอะ ส่วนต้นพันธุ์ก็ผลิตต่อปีประมาณ 2-3 แสนต้นนะคะทั้งผลิตเพื่อ สนับสนุนเกษตรกร คือแจกจ่ายในเกษตรกรในพื้นที่ 7 จังหวัดภาคใต้ตอนล่าง แล้วก็ส่วนหนึ่งก็ผลิตเพื่อการจำหน่ายตามโครงการระเบียบเงินรายได้ของกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะ ซึ่งที่จำหน่ายก็ เป็นที่ต้องการของ เกษตรกร เป็นอย่างมาก ซึ่งเหมือนช่วงนี้เราผลิตไม่ทันไม่มีพริก